สวัสดีครับเป็นกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่เทโหดโหด เมื่อกี้จมเลยครับเอ่อ คันไอฟูโซ่ สองสี่ ไม่รอดจม ดูทางโอ้สุดจัด หนืดครับทางหนืด พี่ธงก็จะเป็นคิวต่อไป จะรอดหรือจะร่วงอ่ามารอชม ทางค่อนข้างโหดครับ เลยเลย ไม่มา นอนหลับหรือเปล่าเนี่ย ชายจันชายก็ขับคันนี้ครับ ส้มลายล้างครับ ทำความสะอาด พลังแปดสี่ เออ เอาอะไร หลับแล้วมั้งเลย โอ้ ไปพี่ ได้คิวแล้ว <laughs> นอนหลับ เหนื่อยแรงครับ ทั้งเสกกระบะทั้งขับรถ โอ้ไปสบายสบายเลย ไม่ต้องเหยียบเลยครับ โอ้ มีจมมีจม มันเป็นร่องไงมันก็เลยมันชนคานครับ มันก็เลยไปยากหน่อย ดินเนี่ยติดกระบะดีครับ <laughs> มันดูด โอ้ รัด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  โอ้ โอ้ไม่ค่อยติดเลย เสียบอย น้องมะนาวซิ่งเหรอ รอดไหม เดี๋ยวชมคันนี้ลั่นอยู่ครับ มีเปิดพาหมากด้วย โอ้ ลั่นเลยครับ โอ้ สุดยอด คันต่อไปจะเป็นเอ่อพี่หกครับพี่หก ล็อกกี้อ๋อ งานนี้ รู้สึกจะอีซูซุอยู่คันเดียว โอ้ดำหงาย วิ่งได้ประมาณห้าหกเที่ยวแค่นั้นแล้วนี่ตรงเนี้ยต้องลงมาทำทางใหม่
ไปช่วยชาญชัย รับไปชาญชัยไปกินข้าวเลยเริ่มยืนบอก
เออ
แล้วไปช่วยแกเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ ไปฝากแกไปกินข้าว เดี๋ยวกี่โมง
ไหนน้ำมันอยู่ไหน
ช่วยแกเติมเลยเด้อ
โอ้ โอ้ ลั่นนะ <laughs> โอ้ย อา โอ้ ท่อดังเลย โอ้ <laughs> พอแล้วพี่เดี๋ยวแม่ครูมาแล้ว <laughs> มันติดกระโปงด้วยนี่ มันเป็นร่องนะมันติดกระโปงนี่แหละ เลย โอ้ หมดครับมันมันเป็นไรเนี่ยมันหมดหรอ อากาศมันเป็นยังไงฮะเสี่ยหก <laughs> พี่หก มันลื่นด้วยมันก็เลยไม่ไป การชายต่างออกเลยครับ ไม่เอาไว้ เอาออกให้หมดเลย นี่ หมดไหมทีนี้น่าจะ